ดีจ้าทุกคน เอาตะกร้าเล็กนะแม่ตะกร้าไอ้ที่ใส่นั่นแม่ ตะกร้าที่ยายไปเก็บเห็ดนะแม่ หลานอยู่บนสิมาเก็บหมักหมักสับปะรดหรือว่าหมักกระทกลูก มันโลนมันสุกทุกคน หมักลิ้นฟ้าดอกลิ้นฟ้ากระโลนเต็ม ฝนตกชุบด้วย ฝนตกชุบ ตกคักตกแน่สองมือละเมื่อวานกับมื้อนี้ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละมาเก็บเอา พ่อไม่ได้ขึ้นไป เก็บอยู่บนข้างบนเลย นี่ลูกหนึ่งก็สุกแล้วนะ มองเห็นอยู่ มันอยู่ใต้ผ้า อืม แล้ววันหลังไอ้พ่อขึ้นนะ เทียบดีดิทุกคน หมักเสาวรส เขาควร
เก็บตรงพื้นเหรอ
เก็บเอาเลยไม่เป็นไรเก็บเอาเถอะ เก็บเอาไปเคาะเคาะออกเคาะดินออกมันร่วงใส่ร่วงลงดินอ่ะ เวลาเรากินเราไปล้างก็ได้เวลาเรากินเราก็กินข้างในมันไง มันสุกมันโลน เขาบ่สนใจมาเก็บมันก็บ่ได้กินอืม โอ้ยบ่นั้นเลยปวดหัวทุกคนในเหมือนตาม ตา แสบตาตาโกนตาโลยบ่ไปสอกไปหน้าก็บอกไปนี่ตะเว้นสิตกดินเหรอดิน แต่ลมล้มตกสิเบิดแสงแล้ว ก็เลยบ่ไปเลย เมื่อย เมื่อยนอนเมื่อยแบบ บ่หัวคือแบบมัน ตั้งแต่ผัด
ยายบน อันนี้ทำไมมันเหี่ยวอ่ะ
มันเหี่ยวแล้วเอาเครือมันไม่นั่นมันจะ เครือมันขาดหรือเปล่านั่นเห็นไหมเนี่ยเครือมันขาด มันก็เหี่ยวช่างมัน ไม่ต้องไปเก็บ เก็บนี่ลูกไหนมันเหลืองเหลืองอย่างเงี้ยเก็บ นี่ลูกนึงเหลืองเหลืองเห็นไหม เหี่ยวเหี่ยวน่ะ เออนั่นแหละ นั่นแหละใช่อยู่ ลูกเสาวรสทุกคน นี่เนี่ยได้แล้ว มันเริ่มสุก หาดูอันไหนมันเหลืองเหลือง แต่แต่มือพากันตะล้อนเห็ด ลงท่านน่ะล่ะ ไปมิแต่ไปก็ไปไปบ่เศร้ามันมันก็เมื่อย เมื่อย เป็นนอนบ่อิ่มเป็นปวดหัวเป็นอ้อกล่องก็ตั้งบ่อยู่บัด เป็นปวดหัวเป็น ตาอิดตาโลยบัดนี้ทุกคนข้าวก็กินบ่แซ่บ ข้าวก็กินบ่แซ่บนอนก็นอนบ่หลับนี่ก็กินยาเอา ไปกินยาเอาอยู่บนก็ได้ เวลาคุยกับพ่อใหญ่อั่น ยู เค แล้วยามเราโทรมามีแต่นอน มีแต่นอนแล้วก็เอออะอยู่เมื่อยแม่นบ่อืม โน่ทับพักผ่อนซะนอนซะจั่งซี้นะ ก็แชตคุยกันแหน่ แต่ว่าเมื่อคืนเมื่อวานนี่คือคุยแบบเรื่องนี้ล่ะเรื่องที่เรา บุกตั๋วเครื่องบินบุก จะบุกโรงแรมอีหยังนี่ล่ะก็จั่งค่อยได้คุยกัน เมื่อย น้าก็ จะเป็นจั่งใดแล้วบ่ได้ออกไปเบิ่งเลย บ่ได้ออกไปส่องเบิ่งเอาโลด ตั้งแต่มื้อพู้นล่ะแต่มื้ออยู่บนเฮ็ดคลิปพู้นล่ะ มื้อออกไปส่องเบิ่งนา มันสิพออาทิตย์แล้วบ่ หลังจากที่ไปส่องเบิ่งแล้วก็ แล้วมันผ้าอะไรน่ะไม่ใช่ขี้หมาหรืออะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ปลามันทำอะไรไม่รู้ของมัน
อะไรมันล่ะ
ขี้ดิน
ขี้ดินแล้วมันเอาดินโคลนในนี้เหรอทำอ่ะทำไมมันสกปรกจังเลยอ่ะ
มันเล่นขายของอะไรของมันไม่รู้
เออ เล่นอยู่กับใครอ่ะ
คนเดียว เนี่ยเล่นอยู่แถวเนี้ย
อ้าวนี่ อร่อย
มันถึง ได้
เสียงใครทำอะไร ตะรวยทำอะไร ยี่ซุ่มซุ่มบักกะทกลก ซุ่มบักกะทกลกซุ่มมันนี่แหละทุกคน ก็ค่อยมานั่งดอกทางนี้บ่ค่อยมานั่งยุงมันหลาย ยุงหลายถ้าเป็นยามมื้อเว็นแดดร้อนๆนี่ เออมานั่งก็ดีอยู่คือมันเป็นมันห่มมันห่มทั้งเทิงมันเป็นสแลนแม่นบ่ เป็นสแลนแล้วก็เครือ บักกะทกลกมันก็คลุมไปเบิด มันก็แดดบ่ส่องลงมาได้ แต่ว่ากระต๊อบทั้งหน้าพุ่นถ้าเป็นตอนบ่ายๆนี่ ถ้าเป็นตอนบ่ายๆแดดมันก็จะส่องเราก็ต้องเอาผ้าม่าน เอาไอ้ ผ้าอันนั้นขึ้นกันสาดขึ้นผ้าม่านขึ้นมันก็จั่งค่อยสิอั่นบ่แดดจั่งซี้นะ อันนี้ยามมื้อแลงมานั่งคันค่ำมากกว่านี้บ่ได้เดะนั่งบ่ได้ ยุงหลายยุงออกมานำป่านำหยังจั่งซี้ทุกคน เป็นขนลุกเป็นคือบ่มีแรงแหมเป็นขนลุกยาบยาบจั่งใดบุ ปวดหัวมัวเกาะ เอาลูกก็ได้นะดีกว่า รูปสวยๆ เยอะอยู่มันเอาไม่ได้มันเปียก ต้องรอให้มันแห้งก่อน รอมันแห้งก่อนค่อยมาเก็บ ขุนหย่อยย้ำยางอยู่หุ่น หลายขวดปืดดอก เก็บหลายรุ่นแล้ว รุ่นนี้มันบ่ค่อยเสมอกันปานใดถ้ามันเสมอกันงามๆฝากไปให้พอพอญี่ปุ่นมาก เอาไปแขวนไว้ไป ไปกระต๊อบเถียงนาเนาะ พอญี่ปุ่นเว้าเรื่องอัน ญี่ปุ่นเว้าเรื่องว่าพ่อใหญ่สิมาเนาะ ก็มีพวก น้องๆ เอฟ ซี ที่คุยกันในไลน์ในหยังเนาะ เพราะรู้ว่า พ่อใหญ่ ยู เค ละสิมา อ๋อพี่ หนูบ่ได้เข้ามาฟังโดนแล้ว พี่ไปอันพี่ไปเจอกันแบบใดพี่ไป เห็นกันกับเราจังใดแนะนำให้หนูแน่ อืมพี่ไปเข้าเว็บแบบใดเพิ่นว่า เดี๋ยวมันก็เว้าตลอดเนาะทุกคนเนาะยายบลบ่เคยยายบลบ่เคยปิดบังยายบลบ่เคย ปิดกันบ่เคยปิดบังนะว่าเจอเจอเจอไอ้ฝอแบบใดคุยแบบใดคันยายบลบอกไปเห็นบ่ยายบลบอกไปมันก็ว่าบางคนก็ว่ายายบลการละครอืม ว่ายายบลการละคร บ่แม่นเรื่องจริงก็เอามาเว้า โม้การละครนู่นนี่นั่นจังซี่นะว่าให้เฮายายบลก็เลยบ่อยากเว้าปานใดแต่ว่าคันมีคนถามเนาะ มีคนถามว่าพี่ พี่เข้า เว็บอะไรเว็บเดทอีหยังซื้ออีหยัง ยังเสีย คือยายบลก็บอกตลอดแล้วว่ายายบลเข้าไปในเพจเพจหาคู่ หาคู่ต่างแดนหาแฟนต่างชาตินู่นนี่นั่นมันก็มีหลายเพจหลายหลายอันแม่นบ่เฮาก็แนะนำแต่บางคนก็ ก็เชื่อบางคนก็แบบว่า ก็ว่าเฮาขี้คุยแหมอันที่เบิ่งอยู่ในคลิปน่ะแต่ว่า ดอนงอนที่เขาทักมาน่ะเขาทักมาอยู่ใน เขาแอดมาทาง Messenger ทาง ไลน์ น่ะ ก็คือเขาคุยกันทางนั้นก็คือโอเคอยู่ก็แนะนำกันไปยายบลก็แนะนำไปหลายคนหลายคนแล้ว แต่ว่าพวกที่เวลาเขาไปเว้าอยู่ในคลิปในใน YouTube อ่ะ เออเมื่อว่าเฮาการละครนู่นนี่นะยายบลบ่อยากเว้า จังว่าโอ้ยบุญบาปพ่อใหญ่เรา มาอีหลีก็ใครเป็นเนื้อคู่กันอีหลีนี่ก็ใครก็ยังว่า จะได้จบจบไปซะการละครนี่ก็ได้ยายบลก็เบื่อยายบลก็บ่อยากเว้าปานใดดอก คนเฮาก็ได้เนาะเว้าไปหลายเพราะว่าเฮามันยังบ่ทันแบบว่า บ่ทันได้สำเร็จบ่ทันได้ถึงจุดหมายเป้าหมายของเฮาจั่งซี้นะไปไม่ถึงฝันแต่หันมาเว้านู่นนี่นั่นแต่เฮาก็เว้าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั่นแหละ อืมมีคนถามมามีคนอันนี้มาอยู่ก็เว้าบ่แม่นบ่บ่เว้าบ่บ่แม่นว่าบ่แนะนำก็แนะนำก็เว้าอยู่ตลอดนั่นแหละ จักสิว่าจั่งใด แบบ ใกล้สิเบิดแล้วทุกคนล่อมมาล่อมมารอนี่มันเข้าบ้านก็เริ่มจะมียุงแล้วล่ะ ออกมานั่งมาย่างเบิ่งอันนี้ซื้อดอกนั่งนอนหลายอยู่ในบ้านก็ ปวดหัวนะปวดหัวปวดตานะทุกคน นี่มัน พาเบิ่งหมากอันนี้จักหน่อย เห็นบ่ปิหน่วยมัน มันบ่ทันได้ นี่อีกสองสามมื้อ ได้บ่หึ ได้บ่ซ้ำนี่มันก็บ่ได้โลดง่ายๆเด้ล่ะนี่ก็ เอา หลายอยู่ มองแองแมงอยู่หลายอยู่นี่หน่วยยังใหญ่เลย หน่วยยังใหญ่เลยทุกคน ไปโบมเอา เนี่ยอันต้นเต้นเนี่ยพี่ เราผลทุกคน ตรงอิงเตง ไปไป เข้าบ้านแดดสิเบิดแล้วยุ่ง ยุ่งสิมา